ในปัจจุบันนี้นะคะการก่อสร้างถนนนั้นกลายเป็นถนนแบบคอนกรีตกันไปหมดแล้วนะคะแต่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ไม่แน่นะคะว่าการก่อสร้างถนนแบบที่ใช้อิฐบล็อกเนี่ยอาจจะกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะเพราะว่าการสร้างถนนแบบอิฐบล็อกมันก็มีเสน่ห์ของมันอีกแบบหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบในการที่จะดูลวดลายของอิฐบล็อกที่เอามาต่อๆกันเนี่ยมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งเล่นยิ่งถ้าเกิดว่าเล่นอิฐบล็อกแบบเป็นสีหรือว่าเป็นลวดลายมันก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ แต่หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะการใช้อิฐบล็อกเนี่ยแล้วก็มาวางเรียงเนี่ยมันจะเสียเวลาหรือเปล่าคุณเนื้อไทยปัจจุบันนี้เนี่ยรถก็ติดมากพออยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
สร้างถนนสายหนึ่งเนี่ยแค่ปูพื้น ใช้เวลานานก็ยิ่งทำให้การจราจรเนี่ยยิ่งย่ำแย่ลงไปใหญ่ค่ะ ต้องไปดูเจ้าเครื่องอันนี้นะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะ ที่มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ มีชื่อว่า Tiger Stone ค่ะ เป็นเครื่องที่คุณเพียงแค่ใส่อิฐบล็อกเข้าไปนะคะ และเจ้าตัวเครื่องนี้ก็จะทำวางเรียงอิฐบล็อกเนี่ยเป็นลวดลายตามแต่ที่คุณเนี่ยต้องการออกมาเป็นพื้นถนนเลยค่ะคุณเนื้อไทยอย่างที่เห็นในภาพ
ใช่ค่ะ แต่ว่าคนงานนะคะที่จะต้องใส่เจ้าอิฐบล็อกเนี่ยเข้าไปในตัวเครื่องก็คือจะต้องจัดเรียงอิฐบล็อกเนี่ยให้เป็นลวดลายตามที่ตัวเองต้องการนะคะแล้วก็เจ้าเครื่องนี้มันก็จะนำเอาอิฐบล็อกที่คนงานนั้นเรียงเป็นลวดลายแล้วเนี่ยไหลมาตามแรงโน้มถ่วงของโลกแล้วก็ออกมาจากเจ้าเครื่องนี้นะคะทำให้มันเนี่ยสามารถที่จะทำออกมาเป็นลวดลายได้อย่างสะดวกแล้วก็ที่สำคัญคือรวดเร็วด้วยนะคะอย่างวันหนึ่งเนี่ยเขาว่ากันว่าเจ้าเครื่องนี้นะคะสามารถที่จะทำถนนอิฐบล็อกได้ยาวถึงสี่ร้อยเมตรเลยแล้วก็สามารถที่จะปรับความกว้างของเจ้าเครื่องนี้นะคะทำถนนได้กว้างถึงหกเมตรด้วยกันค่ะก็ถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมนะคะที่จะสร้างความสะดวกสบายแล้วก็ความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นในการทำถนนแบบอิฐบล็อกประเภทนี้ค่ะ
อืม